จริงๆแล้วความเชื่อนี้ก็เป็นในเรื่องของสิ่งที่เราเจอมาเห็นพบได้เห็น จาก คนสมัยก่อนนะคะแต่ว่าปัจจุบันอาจจะมีน้อยลงหรือบางบางท่านอาจจะยังมีความเชื่อกันอยู่นะคะแล้วก็ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีความเชื่อว่าเช่น กินเนื้อวัวมากๆเนี่ยทำให้ ลูกคลอดออกมามีไขมันหรือหรือคลอดยากนะคะ หรือว่า อาหารประเภทหอยคนโบราณก็เชื่อว่าหอยก็จะ ติด คนท้องกินแล้วก็จะทำให้เด็กติดแน่นในท้องคลอดไม่ได้หรือคลอดยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความเชื่อของของ บางคนในบางพื้นที่นะคะ หรือว่าอาหารเผ็ดร้อนก็อาจจะส่งผลไปทำให้ ทำให้ลดหัวเด็กทำให้เด็กเนี่ยมีอาการแสบร้อนไปด้วยอันนี้ก็เป็นความเชื่ออันนี้คือการเป็นการยกตัวอย่างขึ้นมาให้เห็นนะคะ หรือว่า บางพื้นที่ก็อาจจะ ไม่กินอาหารที่มันๆมากๆเพราะเข้าใจว่าจะทำให้เด็กมีไข ไขในตัวของเด็กเนี่ยเกาะที่ตัวเด็กเยอะมากก็อาจจะทำให้คลอดยากอันนี้ก็เป็นความเชื่อ ของแต่ละพื้นที่ซึ่ง ในทาง <laughs> ในทางปัจจุบันแล้วเราก็ไม่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ไม่ไม่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ ดังนั้นโดยโดยสรุปก็คืออยากจะสรุปข้อแนะนำสำหรับ โภชนาการสำหรับหญิงตั้งครรภ์นะคะในประเด็นที่สำคัญนะคะก็คือว่าระหว่างที่ตั้งครรภ์ในช่วง สี่สิบ สัปดาห์หรือ เก้า เดือนเนี่ยเราก็พยายามที่จะแนะนำว่าให้มีการดูแลตัวเองในเรื่องของการเพิ่มของน้ำหนัก นะคะควรจะอย่างน้อยประมาณเฉลี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลกรัมนะคะในช่วง สี่สิบ สัปดาห์หรือ เก้า เดือนของการตั้งครรภ์นะคะ ขณะเดียวกันในช่วงที่ตั้งครรภ์เนี่ยเราก็ควรที่จะ พยายามทานอาหารให้มีความหลากหลายให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็ในปริมาณที่เพียงพอนะคะในช่วงตั้งครรภ์ไตรมาสแรกถ้ามีปัญหาในเรื่องของการแพ้ท้องมากเนี่ย ก็จะต้องแนะนำในเรื่องของการ กินเพิ่มมื้อมากขึ้นนะคะแต่ละมื้ออาจจะไม่มากแต่ว่า กินมากมื้อเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยได้รับสารอาหารเพียงพอนะคะอาหารที่จะช่วยได้ก็เป็นกลุ่มของ ขนมปังกรอบเสิร์ฟพร้อมกับเครื่องดื่มอุ่นๆอันนี้ก็จะช่วยได้นะคะหรือว่าพวกน้ำซุปอุ่นๆนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ แล้วก็อีกอีกเรื่องสำคัญก็คือการที่ได้มีโอกาสที่จะต้องไป ฝากครรภ์ตามที่แพทย์นัดทุกครั้งเพราะว่าการฝากครรภ์แต่ละครั้งเนี่ยแพทย์ก็จะได้ทำการตรวจภาวะของทารกในครรภ์ว่าสมบูรณ์ขนาดอย่างไรแล้วก็เป็นการที่จะติดตาม การเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวเองแล้วก็ภาวะโภชนาการของหญิงตั้งครรภ์คนนั้นด้วยขณะเดียวกันการฝากครรภ์เนี่ยก็จะได้รับ การ ฉีดวัคซีนต่างๆหรือการดูแลจากแพทย์อย่างอย่างครบถ้วนนะคะ ในเรื่องของการออกกำลังกายกับการนอนนี่ หญิงตั้งครรภ์เราก็แนะนำเรื่องการเดินนะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของ การโยคะการ การว่ายน้ำนะคะแต่อันนี้ก็จะต้องเรื่องของโยคะอาจจะต้องได้รับการฝึกฝนหรือดูแลจากผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะเพื่อให้ถูกต้องนะคะแล้วก็นอนหลับพักผ่อนเพียงพออย่างน้อยแปดชั่วโมงค่ะ อันนี้ดิฉันคิดว่าถ้าสามารถทำได้ครบถ้วนอันนี้ก็เชื่อว่า หญิงตั้งครรภ์ท่านนั้นนี่ก็สามารถที่จะคลอดลูกได้อย่าง มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีความแข็งแรงค่ะ